นี่มันจะออกได้เหรอ สวัสดีครับพี่น้อง พี่เน่ทำอะไรมันจะออกได้เหรอน่ะ เอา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 ออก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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้ยขาดเลย ขาดเลย ขาดเลย เรียบร้อย ฮะสร้อยพระขาดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวมานี่พอเอาออกให้
เอามาพี่แม่เอามาไว้
โอ้ยสร้อยพระขาดเลย เอาไปให้แม่ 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 เร็วๆ
เอามามาไว้ต่อใส่
เอาเอาไปไว้ให้แม่ หนูเอาไปโยนพระเล่นบาปดิเนี่ยเอาไปให้แม่ มันจะบาป บาปเด้บาปเด้เอาไปแม่ต่อให้ไป มันมันของของนั้นบัดนี้ดึงเพิ่นกระชากเพิ่นดึงข้อเพิ่นขึ้นก็เลยขาดพี่น้อง พระ เอาเฮ้ยที่บาปเด้นี่เอาที่บาปเด้เนี่ยเอาพระมาเล่นยังสิเอามาเก็บเก็บเอาเอาขอขอพ่อขอเอา
กินแบบสตรอเบอรี่นะ
กินนี่กินนี่กินนี่
กินไปหลายหน่วยแล้ว
เพื่อนนะกินจนเปี้ยนหมดแล้ว กิน อร่อย สตรอเบอรี่มาจากอะไรเนี่ย
อยากละเอียด
มาจากร้อยเอ็ด แคบ อร่อย
อร่อยแซ่บไหม
<laughs> ยำ
กินนะ
เอาไปป้อนแม่ เออไปป้อนแม่ อ่ะอีหลี
อร่อย
ยังเห็ดมืออร่อย แค่ว่าเคียน อ่ะ
เอาใช้เบาเสียง
ฮะ
แปดเก้าสิบ
โอ้โหเก่ง นับหนึ่งอย่าง
หนึ่งสองสี่เก้าสิบ
หนึ่งสองสี่เก้าสิบเอ้าหนึ่งสองสี่เก้าสิบ
ต้องสี่แล้วต้องห้าสิลูก
ตอนนั้นแล้วสตรอเบอรี่ไปป้อนแม่ไป หนู พี่เน่ พี่เน่ อร่อยอร่อยเอาอร่อยไปป้อนแม่ เน่ เน่ กระโดดไปใส่นอกมัน อ๋อ เล่นเดี๋ยวยังสั่นเลยพี่น้อง ตื้อคัก เฮ็ดขาดเฮ็ดนั่นไปแหละ ตามภาษาเพิ่นแหละ ดีนะเห็น จึงเอาตัว ต่อยเพิ่นไหม เพราะว่าเป็นสอยพระเพิ่น มา มากินอันนี้เร็วมากินอันนี้ มากินสตรอเบอรี่เอ้ยกอดย่านยัง กินกินปะก็ฉันก็เอาไปป้อนแม่ เอาไปป้อนแม่ เอาเนี่ย เอาสตรอไปป้อนแม่ อ่ะนะ อ่ะเด้อ อ่ะ มึงแพ้ป่ะ เขียน บกใส่หมูบ่เฮ้ย
จ้า แล้วก็อันที่ตำบักทั่วปี
สวยตำหมกทั่วปีข่อยมาก
อย่าไปเฮ็ดอย่าไปเฮ็ดเด้อแม่ที่ต้มจืดให้ เดี๋ยวแม่ต้มจืดบักฟักให้ จักหน่อย อย่า
เฮ้ยเอาไปใส่น้ำ ใส่ข้าวเบียร์ใส่ผักอีตูเนาะ
หมกน้อยซ้ำนี่ละหมกน้อยเดียว
หอมหอม มก มกซับนี่แหละพี่น้อง
บ่ได้หมกหลาย
ใส่หมูสามสันใส่หมูหลายๆ
ครับ กินคาบเดียว
อืม เดี๋ยวแพ่ว่าสิมก
ซ้ำนี่ก็พอแล้ว
หน่อไม้ใส่หมูสามสันครับผม อันนี้ก็หนึ่งเข่าอยู่ หนึ่งเข่า โอ้กระดงลมพัด ลมพัดลมพัด มาเลี้ยงของ มาเลี้ยง อันนี้อีกแล้ว ตัวต่ออยู่ในเฮียนกับมีได้พี่น้องแต่ว่าอันนี้คือ มักที่สุดครับผม อืม
น่าเห็นบักขาวบ่ลูก
มาข้าวไปใช่
เอิ้นถ้าเห็นน้องเอิ้นน้องมากินขนมเลยเด้อ แม่ซื้อขนมให้น้อง
เห็นปะ มักที่สุดครับผม เก่ง โอ้โหเก่งว่ะ เยี่ยม น้ำมันเราต่อไม่ได้นะ ไปไปก่อนพี่น้อง เดี๋ยวพานี่นี่เขาไปเล่นในบ้านเพื่อว่าเฮ็ดหยัง
เช็คกันว่าไว้ใส่
อืมไว้ใส่ ของ
สิเมียนเฮียนข้างใน
ไปไปก่อนครับสวัสดีครับ
นี่หน่อย นี่หน่อย คือพ่อเป็นลูกหา ที่ที่ไปแต่เขาซื้อทำตามตามที่ไง
ใส่เลยกำลังฮิตรับรองไม่เชย มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยาก